เอ่อ การเห็นสิ่งของบางอย่างอาจทำให้เราคิดถึงใครบางคน นานมาแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นนักเขียนอยู่ กรุงเทพแกแกมีชื่อเสียงแต่ว่า ผมไม่ค่อยรู้จักแต่แหววจะรู้จักผู้ชายคนนี้ดีแกจะเขียนพ็อกเก็ตบุ๊กแบบแนวอารมณ์ดีอะไรเงี้ย แล้วแกก็จะแบบคล้ายๆเขียนเรื่องนินทาแม่ยายเล่าเรื่องครอบครัวหลายอย่างเรื่องของแกก็จะสนุกสนุกง่ายๆพอ แหววก็จะตามอ่านแต่ผมไปเห็นแกใน Facebook ตอนนั้นแกปั่นจักรยานแล้วแกก็ปั่นไปตามจังหวัดต่างๆผมก็เลย ลองขอเป็นเพื่อนแกแล้วแกก็รับเป็นเพื่อนสุดท้ายเนี่ย พี่คนนี้ซึ่งเป็นนักเขียนเนี่ยมีชื่อเสียง แกก็มาปั่นจักรยานที่เชียงรายจริงๆโดยที่มีททท.ในตอนนั้นเนี่ยเขาประสานมา แล้วก็ผมก็เลยรับอาสาพาแกไปปั่นรถถีบเที่ยว ก็แล้วแกก็เล่าบอกว่าเฮ้ยน้อง อยู่เชียงรายเนี่ยวันนั้นรู้ไหมที่เนี่ยมันมีไก่ทอดอร่อยมากๆเลยนะเนี่ย แกก็เล่าให้ฟังเฉยๆนะผมว่าไก่อะไรพี่ผมอะรู้จักแต่ไก่ทอดอิสลามตรงกาดหลวงนั่นแหละสุดยอดของผมแล้ว <laughs> แล้วพี่พี่คนนี้แกก็เล่าพี่ไปกินมาเนี่ย พี่ว่าร้านเนี่ยคนเยอะด้วยนะมันอร่อยมากเลยมันจะหอมตะไคร้หนังก็กรอบมากเลยอะจนผ่านไปนานเลยจนพี่คนนี้เขากลับไปกรุงเทพแล้วก็ผ่านไปนานจนเฮียชเวงเนี่ยไปซื้อไก่ทอดร้านนี้มาผมก็ถามว่าพี่ทำไมไก่ทอดร้านเนี่ยผมก็เลยได้มีโอกาสได้กินไก่ทอดร้านเนี่ยจากที่เฮียชเวงซื้อมาฝากที่บ้านนะ ผมก็ถามพี่พี่ชเวง อันเนี้ยมันไก่ทอดอะไรทำไมมันอร่อยอย่างเงี้ยหนังกรอบมากเลยแล้วมันหอมมากเลยนะรสชาติมันแบบ มันไม่เคยมันไม่เหมือนไก่ทอดที่ไหนว่างั้นอ่ะ พี่บอกเฮ้ยเนี่ยไก่ทอดเจ้าดังของเชียงรายเมื่อก่อนขายอยู่ในกาดหลวงเนี่ยเป็นร้านเล็กๆเดี๋ยวนี้ดังไปอยู่เป็นห้องแถวใหญ่แล้วไก่แล ไก่ทอดเน่งน้อยหน่องไม่รู้จักเหรอผมก็อ๋อ เคยได้ยินชื่อนี้ที่พี่ที่เป็นนักเขียนอะแกเล่าให้ฟัง ว่าอันเนี้ยแกมากินครั้งแรกแกติดใจเลยมันอร่อยมากพอมาวันนี้นะ ก็แหวว <laughs> ซื้อมาเป็นข้าวเย็นผมก็กินไก่ทอดเน่งน้อยอ่ะผมก็นึกถึงพี่ที่เป็นนักเขียนคนนั้นอ่ะผมก็เลยเอออยากพูดอะไรถึงแกหน่อยว่าอย่างสิ่งที่สิ่งหนึ่งที่แกทำให้ผมจดจำก็คือไก่ทอดเน่งน้อย <laughs> เพราะว่าหน้าตาแก ผมยังจำหน้าแกได้เลยนะแบบน้องมันไก่ทอดอะไรวะมันอร่อยมากเลยว่ะเนี่ยเขาเขียนที่ป้ายเขาบอกชื่อไก่ทอดเน่งน้อยหน่องเคยกินเปล่าซึ่งตอนนั้นผมก็แบบเฮ้ยอะไรวะกูไม่เคยกินวะ <laughs> ก็แบบมันอร่อยจริงเหรออะไรเงี้ยจนได้กินจริงๆแล้วก็ติดใจแล้วก็กินหลายครั้ง เนี่ย <coughs> แล้ววันนี้ก็กินไปแล้วทีนี้ก็คือด้วยความหิวของใครบางคนที่ซื้อมาเนาะก็เลยเยอะเนี่ยผมก็ดูให้ดูความกรอบนะผมว่าไก่ทอดเน่งน้อยนี่มัน ไม่ธรรมดา มันจะมีอีกเจ้าหนึ่งชื่อไก่ทอดเชียงราย มันก็อร่อย แต่มันอันนั้นสไตล์แบบคล้ายๆ เค เอฟ ซี แต่อันเนี้ยมันเป็นรสชาติแบบเฉพาะจริงๆ เฉพาะตัวจริงๆเลย แล้วก็ชิ้นใหญ่มาก กินกับข้าวเหนียว แล้วก็เขาจะมีน้ำพริกหนุ่มด้วย มันอร่อยมากๆเลย เนี่ยเมื่อกี้บอกว่าให้ใช้ครีมจับไป <laughs> จับใส่กล่อง นี่เราเมื่อกี้กินไซส์ขนาดเนี้ยไปชิ้นนึงอ่ะ กินสองคนแล้วอิ่มเลยอ่ะ เนี่ยไก่ทอดน้อยอร่อยมาก แล้วก็มีบางคนบอกว่ากินไขมันคอเลสเตอรอลเยอะหนังไก่ทอดไม่ดีเนี่ย ก็ซื้อมาเนี่ยดูหนังไก่ทอดนะโอ้ดูความกรอบของเขานะนี่เดี๋ยวเนี่ยหนังไก่ทอดนะ เนี่ยติดมือป่ะมือเราเหี่ยวไปนะช่วงนี้เพราะว่าเราใกล้อายุห้าสิบแล้ว <laughs> เราก็จะเหี่ยวเหี่ยวหน่อยเออนี่หนังไก่ทอด แม่ผมมาบอกว่าของพวกเนี้ยอย่ากินบ่อยไม่ดีถามแม่นะแต่เวลาแม่เล่นหมูกรอบสามชั้นนะแม่กินทำไมเนี่ยหมูกรอบไม่ดีนะไขมันคอเลสเตอรอลไม่เป็นไรหรอกแกนานๆกินทีแบบ
<laughs> ล้อมา
เนี่ยก็เลยทำให้คิดถึง <coughs> พี่ชาติ เออพูดตั้งนานพี่คนนั้นชื่อชาติพิลมกุลเป็นนักเขียนพ็อกเก็ตบุ๊ก แนวอารมณ์ดี ตอนนี้แกเสียชีวิตไปแล้วก็แกป่วยนะ ผมก็ยังคิดคงคิดถึงแกอยู่เสมอๆมีเรื่อง เรื่องที่เราแบบไปทำด้วยกันแกมาตกคูน้ำตรงข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวไว้มีโอกาสผมจะเล่านะแต่ต้อง ไว้ช่วงอีกสักช่วงหนึ่งก็ทยอยเล่าเรื่องที่พี่ชาติมามีวีรกรรมสนุกๆแต่ตอนนี้พี่ชาติเสียชีวิตแล้ว สักหลายปีแล้วมั้ง มีอยู่ครั้งหนึ่งผมฝันเห็นแกว่าแกไปอยู่ในทุ่งดอกไม้เห็นแกไปท่องเที่ยวอยู่ ก็แกก็มีความสุขวันนั้น พอวันนี้ผมเห็น ไก่ทอดเน่งน้อยผมก็ <coughs> คิดถึงพี่ชาติ พ็อกเก็ตบุ๊กผมมีของพี่ชาติ ภิรมย์กุลนี่ผมมีทุกเล่มเลยตอนหลังอ่ะ คนที่เป็นแฟนคลับ คนแรกก็ก็เป็นแหววแหววก็จะอ่านหนังสือเรื่องสั้นแนวสนุกของพี่ชาติแล้วก็มารู้ว่า สิ่งที่ผมชอบเล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็มีบางส่วนที่ผมก็อ่านหนังสือของพี่ชาติแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าเออ เราเหมือนเป็นมี ดี เอ็น เอ ในแนวคล้ายๆกันอะไรเงี้ยชอบเล่าเล่าเล่าเรื่องแต่ของพี่ชาติเขาจะ มีทักษะแบบเป็นนักเขียนเนาะของผมก็เป็นนักโม้ซะมากกว่า แล้ว <coughs> พอ อันนี้ก็คือในส่วนเรื่องของพี่ชาติผมก็ จบไปเนาะไก่ทอดทีนี้พอได้พูดถึงเรื่องชีวิตหลังความตาย ก็มันมีบางอย่างเนาะอย่างเมื่อคืนเนี่ย <coughs> ผมก็กำลังเล่นกีตาร์อยู่เลยซ้อม arpeggio รัวใหญ่ แล้วก็ขณะนั้นเนี่ยเล่นๆอยู่อ่ะมันเหมือนมีคล้ายๆเงาอะไรไม่รู้อ่ะ มันมาจากข้างประตูอ่ะมันลงมาจากข้างบน มันรู้สึกได้เลยขนาดเรานั่งหันหลังอ่ะลงมาจากข้างๆเป็นเหมือนเหมือนแผ่นคน มาวูบแล้วก็ สไลด์จากด้านนี้มาฟูบมาด้านนี้เหมือนกับมาดูว่าเฮ้ย อีน้องมึงทำอะไรวะอะไรเงี้ยขนลุกจากข้างเนี่ยแล้วขนมันก็แปลกเนาะเวลาขนลุกไอ้ของแบบนี้มันจะมีบางอย่างมันเราจะรู้สึกได้ขนมันจะลุกมันจะไล่ลุกจากด้านขวาไล่ผ่านหัวท้ายทอยลงมาด้านซ้าย มันลุกไปตามเหมือนกับ ลมที่มันพัดยอดหญ้ามัน แรงลมมันปะทะยอดหญ้าไปตรงไหน ยอดหญ้ามันก็จะเอ็นตัวไปตามนั้นเลยมันรู้สึกได้เลยผมก็แบบวาย อะไรวะเนี่ยแบบรู้สึกได้ว่ามันมันไม่ปกติไงเมื่อเมื่อคืนแล้วแต่ไม่รู้ว่าใครมานะ แล้วพอไปนอนอีก คืนเมื่อคืนเนี่ยพอไปนอนปุ๊บนอนไปแล้วก็มีบางอย่างมันเหมือนกับมีใครบางคนอ่ะมาแบบเหมือนกับเฮ้ยตื่นมาคุยกับกูก่อนอะไรเงี้ยแต่มันเป็นเหมือนกับอะไรในจิตใจลึกๆอ่ะขณะที่เราหลับอ่ะมันทำให้เราแบบเฮ้ยอะไรวะเหมือนกับมีอะไรมามาวุ่นวายในจิตใจเรา มันเป็นแบบเป็นผิดปกติมันคล้ายๆผีอำนะแต่มันไม่ใช่ผีอำอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วมันก็แบบ มันเหมือนทำให้เราขยับไม่สะดวกสบายอะไรเงี้ยผมก็สวดมนต์เลยแต่ด้วยความตกใจนะนะโมตัสสะภะคะวะโตโตอะไรเงี้ยภะคะวะโตอะไรวะอะไรวะไม่ได้สวดนาน ไม่ได้สวดนานมันก็แบบเริ่มเหมือนจมจมอะไรไปสักอย่างนึงผมก็เลยแบบ เอาใหม่ผมก็เลยตั้งสติใหม่แบบพอโดนแบบเริ่มแบบชินเริ่มนานเข้าเริ่มชินมีความชินผมก็เริ่มพอมีสติก็ตั้งสติ ช้าๆนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเหมือนกับบทสวดที่เราเคยสวดมนต์หน้าเสาธงทุกเช้า พอแค่แค่การสวดแบบ มีสมาธิอ่ะไม่น่าเชื่อว่ามันจะคลาย แต่คลายปุ๊บ พอเราไปนอนใหม่ปุ๊บ มาอาการเดิมอีกอะวุบวาบวุบวาบอีกอะผมก็เอาไงดีวะผมก็เลยพอดีมีพระอยู่องค์นึงอาจารย์วันให้มาตอนนั้นนะ ให้มาว่าก็บอกว่า <laughs> อย่าแจกใครผมก็ให้มาห้าองค์ยังไงเนี่ยผมก็แจกไปแล้วสององค์มีคนได้ไปแล้วนะแล้วตอนนี้เหลืออยู่ที่ผมสามองค์ผมก็ไปกรอบไว้แล้วก็ผมก็เลยเอาไว้ที่ข้างหัวนอน ผมก็เอาองค์นี้มาใส่ข้างหลังเป็นหนังเสือไฟเนี่ยนะ นี่ที่อาจารย์วันให้มาผมก็ประกอบแบบเนี้ยเพราะว่าเวลานอนก็คือเอาไปใต้ไว้ใส่ใต้หัวนอนนอนพอใส่ปุ๊บ หลับสบายปุ๋ยถึงเช้าเลยแต่วันไหนอ่ะบางคืนอ่ะลืม ลืมที่จะเอาวางไว้เหน็บใต้หัวนอนนะมีคนมาวุ่นวายเหมือนกับ เหมือนกับมากวนคล้ายๆผีอำแต่มันไม่ใช่อาการแบบผีอำนะถ้าอาการแบบผีอำเนี่ยมันจะเป็นแบบมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่อยู่ในบ้านที่เชียงรายมันจะเป็นทางสามแพร่งเลยแล้วตอนนั้นไม่รู้เรื่องเรื่องไอ้ทางสามแพร่งเนี่ยแล้วหัวนอนบ้านนั้นอ่ะมันอยู่ตรงกลางทางสามแพร่งก็นอนเลยมาอำทุกวันเลยมาแบบกดนั่งแบบทับอึดอัดโอ้ยหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยเอ๊ะหรือว่ากูเป็นความดันหรือเปล่าวะ <laughs> มาอย่างเงี้ยมาทุกวันมาจนเริ่มชิน พอเสร็จทีนี้มีอยู่วันหนึ่งขณะที่นอนหลับเนี่ยเหมือนกับคล้ายๆอาการแบบครึ่งหลับครึ่งตื่นมันจะเป็นเหมือนแบบเห็นเลยนะ แบบด้วยปลายหางตามันจะเป็นหมอกดำๆลอยเข้ามาแบบเป็นคล้ายๆก้อนหมอกดำๆเหมือนในหนังอะเป็นหมอกดำๆเหมือนเวลาแบบพวกวิญญาณในหนังอะนะ มาเลยมาอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็ค่อยๆแบบทับลงมาอย่างเงี้ยผมผมก็ไม่รู้จะทำไงเนาะโอ้ยอะไรวะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วไอ้หมอกดำๆนี่มันคืออะไรมันเข้ามามัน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 ลอยแล้วมันวิ่งเข้ามาในหูเนี่ยแล้วมันก็เราก็เริ่มแข็งเลยนะ เสร็จทีนี้ผมก็นึกอะไรไม่ออกจำได้ว่าอาจารย์โหน่งเนี่ยที่เป็นเพื่อนกันเนี่ย ตอนนี้เมื่อก่อนแกนั่งทำงานอยู่ที่เดียวกันแล้วแกก็จะศรัทธาหลวงพ่อตัดมากเลยช่วงนั้นวัดชายนา แกก็จะไปหาหลวงพ่อตัด แกก็โทรมาถามคือเอาเอาตะกรุดมาให้บอกให้พี่หนองอันนึงเนี่ยผมอยู่กับหลวงพ่อตัดพี่หนองบูชาไหมตะกรุดดอกเนี่ยหนึ่งร้อยบาทผมบอกเออเอาแล้ว ตอนนั้นก็ไม่รู้จักหลวงพ่อตัดนะเอาเอามาเอามาเอาให้พี่หนึ่งดอกเออหนูก็เอามาฝากผมก็ มีตะกรุดเนี่ยไว้ ข้างๆเนาะ ตั้งไว้ข้างหัวนอนเพราะช่วงหลังอ่ะผมโดนผีอำบ่อยไงผมก็เลยเอาตะกรุดหลวงพ่อตัดตั้งไว้ข้างๆหมอนใกล้ๆอ่ะสุดที่นี้พอมันเข้ามานี่ผมก็ไม่รู้ทำไงนะในใจผมก็แบบตะโกนเรียกเลยโอ้ยหลวงพ่อตัดช่วยน้องด้วยน้องไม่ไหวแล้วเลยบอกผมก็ตะโกนในฝันนะผมตะโกนใหญ่เลยสักพักหนึ่งอ่ะพอผมสิ้นเสียงตะโกนผมนะเสียงเหมือนกับ มีใครมาถีบไอ้ไอ้ดำๆนั่นอ่ะ เปรี้ยงกระเด็นออกไปเลยเปรี้ยงกระเด็นออกไปนะ แล้วผมก็โอ้ยตื่นขึ้นมาโอ้โหขนลุกอีกแล้วยับยับคราวนี้ <laughs> ผมก็โอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะมันมันคืออะไรมันก็งงใหญ่นะแล้วก็นึกขึ้นได้เฮ้ยเมื่อกี้อะตอนที่ เข้าตาคับขันอะสวดมนต์ก็สวดไม่ทันแล้วไงเพราะมันเป็นอะไรที่พิสดารมากรอบรอบเนี้ยมันเป็นแบบหมอกดำๆสวดก็สวดไม่ทัน ผมก็เลยจำได้ว่าเฮ้ยเมื่อกี้ผมขอเรียกหลวงพ่อตัดให้มาช่วยแล้วในฝันว่าหลวงพ่อตัดช่วยน้องด้วยน้องไม่ไหวแล้วอ่ะเนี่ยแล้วมีเสียงเปรี้ยงเหมือนกับถีบไอ้ตัวนั้น <laughs> กระเด็นออกไปเลยแล้วก็เลยไปดูที่ที่ดอกตะกรุดพอไปดูที่ดอกตะกรุด โอ้โหเชื่อไหมตะกรุดปกติมันจะเป็นตะกั่วกลมๆใช่ไหมแล้วมันเป็นดอกยาวๆอย่างเงี้ยเป็นใสเป็นเรียบๆพอไปดูที่ดอกตะกรุดอะ ปรากฏว่าไอ้ ที่เขาจานลายยันไว้ด้านในดอกตะกรุดมันนูนออกมาเป็นตัวอักษรเป็นตัวยันออกมาเป็นนูนชัดเจนเลยแล้วผมอะถ่ายรูปไว้ผมก็ถ่ายรูปที่ ดอกตะกรุดนูนอ่ะให้อาจารย์ชวงอาจารย์โหน่งดู ซึ่งตอนนั้นผมก็แบบเฮ้ยมันเป็นอภินิหารในความรู้สึกเราเนาะมันแบบเฮ้ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือน มันไม่มันเป็นเรื่องพิเศษอ่ะ มันตะกรุดจากเรียบๆเป็นเนื้อตะกรุดเรียบนูนเป็นลายที่เขาเป็นตัวยันโบราณอะไรอย่างเงี้ยผมก็ถ่ายรูปให้ดูเลยเนี่ยดอกตะกรุดนี่ก็ยังอยู่เนี่ย อยู่ ก็ยังเก็บไว้ อ่าอ่าเนี่ยอันเนี้ยดอกนี้เลยแต่ตอนนี้เรียบเป็นเหมือนเดิมแล้วเพราะว่า ก็เก็บใส่ใส่ถุงผ้าไว้เนี่ยดอกนี้เลยแต่ตอนที่ดอกเนี่ยตอนนั้นมันเรียบเรียบกว่านี้แล้วก็สวยแล้วก็ กลมกว่านี้อันนี้ก็คือผ่านการนอนทับมาเพราะว่า เวลาไปไหนจะต้องพกดอกนี้ไปด้วยเสมอ ก็จะมีลายยันอะไรเงี้ยขึ้นมาเพราะหลวงพ่อตัดวัดชัยนาตอนหลังก็มารู้ว่าท่านดังมาก ยิ่งที่มีตัวที่ปั๊มวชนผมก็ได้มาอันนึงแล้วก็ให้ลุงไปแล้ว อ่ะอันนี้นี่คือเรื่องเรื่องเรื่องพิเศษอีกเรื่องนึง แล้วก็ <coughs> ตอนนั้นเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเรื่องผีอำอะไรเงี้ยช่วงนั้นก็เจอบ่อยก็พอได้ ตอนหลังก็รู้ความลับว่าได้ใช้ตะกรุดหรือว่าเครื่องรางเนี่ย บางทีเนี่ยการห้อยพระนอนใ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 นความ ส่วนตัวของผมนะความเห็นส่วนตัวของผมคือพระเนี่ยท่านเหมือนกับท่านเมตตากับทุกสิ่ง แต่ อย่างพวกหนังเสือไฟหรือของอาถรรพ์อะไรที่อีกทางนู้นเขานี่เป็นความเชื่อส่วนตัวนะ ทางนู้นเขากลัวหรือว่าเขาไม่ถูกกันเนี่ยการมีไว้เนี่ยตั้งแต่สมัยโบราณแล้วมันเป็นเรื่องที่เหมือนกับคอยป้องกันอย่างมันจะมีที่ผมติดติดตัวบ่อยๆก็จะเป็นเบี้ยแก้ หลวงหลวงปู่เจือแล้วก็นี่ก็เป็นตะกรุดวัดชัยนานี่ก็ ส่วนใหญ่ก็ได้มาจากอาจารย์โหน่งนะให้มาอาจารย์โหน่งมั่งอาจารย์แบงค์มั่งอาจารย์ชวงมั่งแล้วก็จะมีเอ่อ <coughs> จะมี พ่อหุ่นพยนต์อันนี้ก็จะพกติดตัวอันนี้เป็นหุ่นพยนต์ก็ที่ใช้ใช้บ่อยๆก็ นี่จะเป็นหุ่นพยนต์หุ่นพยนต์นี้จะมีเยอะมากเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยนี่องค์นี้อาจารย์ชวงอาจารย์ชวงให้มาอันนี้ของพระอาจารย์วัน <coughs> ก็ตอนหลังก็ พออาจารย์ชวง อาจารย์ชวงนี่จะอยู่ไกลหน่อยคนอยู่ใกล้ๆก็จะเป็นอาจารย์วันก็อาจารย์วันกับอาจารย์ชวงก็จะสนิทกันเนาะก็เหมือนกับเป็นลูกศิษย์ของพ่อปี่เหมือนกัน สายอาจารย์ลอยพวงเงิน ก็อาจารย์ชวงก็ให้พ่อหุ่นมาหลายองค์อาจารย์วันก็แต่ ช่วงหลังอะผมก็เริ่มมีการดีไซน์เพราะว่าอาจารย์วันบอกว่าให้ออกแบบ พ่อหุ่นได้ผมก็จะมีการดีไซน์ลงรักทำหน้าสีทองติดอาวุธอะไรเงี้ยอาจารย์วันก็ทำให้แล้วมันมีองค์หนึ่งเอ่อที่รถแหววอะ <coughs> ถือกระบองเงี้ยใส่กรอบแล้วก็ท่านดันดันกรอบมาเลยมีรอยดันมีแบบ เป็นเหมือนกับเวลาจะขยับตัวกระแทกจุดที่กระแทกเหมือนกับมือขยับเลยเดี๋ยวถ้าวันหลังมีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องนึงแล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะโอ้เรื่องเยอะจริงไปวันคืนนี้ <laughs> พอดึกๆนี่มันเริ่มแบบถ้าเรื่องนี้นี่เล่ายาวมีหลายเรื่องเอาเดี๋ยวผมเรื่องนี้เป็นเรื่องอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะเล่าให้ฟัง คือนานมาแล้วผมไม่ค่อยจะ มีความรู้สึกว่าผมกับหลวงปู่ทวดพระของพระหลวงปู่ทวดเนี่ย จูนกันอะไรอย่างนี้นะผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเออ ผมคงไม่เหมาะกับการที่จะมีพระหลวงปู่ทวดแล้วมีวันหนึ่งผมไปกรุงเทพแล้วก็ป้าให้หลวงปู่ทวดมาองค์หนึ่งเป็นเสมาสีออกตะกั่ว ดำๆขมุกขมัวหน่อยนะเลี่ยมทองมา ทีนี้บอกป้าก็บอกน้องมาเอาป้าให้หลวงปู่ทวดองค์นึงแล้วบอกเออไม่เอาหรอกหลวงปู่ทวดไม่ค่อยไม่ค่อยถูกกัน เลี่ยมทองนะน้องผมว่าโอเคเอา <laughs> เดี๋ยวก็เลยเอาหลวงปู่ทวดมานะก็ยังไม่รู้สึกอะไรเพราะว่ามียังมีความรู้สึกว่าเราไม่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 จูนกับหลวงพระหลวงปู่ทวดที่จะใช้อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็มีอยู่วันนั้น <coughs> ขับรถมอเตอร์ไซค์เข้าในเมือง ผมก็แขวนหลวงปู่ทวดไว้ในเสื้อเนาะเพราะว่าไหนๆก็ป้าให้มาแล้วก็แขวนซะหน่อยเนาะอ่ะ พอแขวนหลวงปู่ทวดขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในเมืองแล้วก็ใส่เสื้อหม้อห้อมอ่ะ ขณะที่ขี่มอเตอร์ไซค์วันนั้นฝนตก ฝนตกลงมาเป็นเม็ดใหญ่ๆอ่ะป๊อปแป๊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 ะที่เสื้อหม้อห้อมอ่ะจะโดน เม็ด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 น้ำฝนก็ขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยแล้วก็เสื้อหม้อมันเป็นแขนสั้นอย่างงี้เนาะแล้วมันก็จะเป็นจุดๆๆๆๆพอสักพักนึงอ่ะ เหมือนฝนโดนเนื้อแต่มันเย็นแต่ไม่เปียกผมดูเฮ้ย ฝนวิ่งมาแบบนี้แล้วก็หายไปหายผ่านเข้าไปในเนื้อแล้วแต่มันไม่เปียกแต่เสื้อมันเปียกเป็นจุดๆๆๆผมก็โอ้เกิดอะไรขึ้นแล้วมันเหมือนกับเป็นเหมือนคล้ายๆเข็มจิ้มนิดๆอ่ะเบาๆอ่ะเหมือนโดนแตะแต่อะไรเย็นๆนิดๆแต่มันไม่เปียกเพราะเป็นเม็ดใหญ่มันจะต้องแบบแตกเปี้ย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 ไม่เปียกผมก็โอ้เกิดอะไรขึ้นผมก็งงเนาะแล้วสักพักนึงในใจอ่ะผมแวบเข้ามาโห มีบางอย่างบอกผมว่า คำนี้เลยนะในในในสมองอ่ะบอก ฉันทำให้เธอเห็นนะว่าแบบฉันมีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเธอเชื่อฉันหรือยังอะไรแบบ แบบเนี้ย ผมก็บอกโอ้ย องค์นี้เนี่ยคือแบบ ผมก็จะแขวนไว้ติดตัวตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ จากเหตุการณ์เนี้ยหลวงปู่ทวดองค์เนี้ยจะอยู่กับผมไปตลอดเวลาผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนมาไหน <laughs> พูดถึงมอเตอร์ไซค์ แล้วมันมีเหตุการณ์ที่ที่ผม ต้องไหล่หักเนี่ยเมื่อสักปีสองปีที่แล้วเนี่ยที่ผมไหล่หักเนี่ย มีบางสิ่ง ทำให้ผมแบบว่าบอกบอกในใจผมว่าเอ้ย วันนี้ไปทำงานอ่ะไม่ต้องใส่หลวงปู่ทวดองค์นี้ไปนะ แล้วก็เครื่องรางที่มีอยู่เนี่ยเอาไว้ก่อนแล้วไปตีแบตใส่เอาแต่สะพายกระเป๋าแบตไปก็พอแล้วสร้อยเส้ยอะไรไม่ต้องเอาอย่างเงี้ยผมก็ วันนั้นอ่ะวันที่ผมต้องไหล่หัก ผมไม่มีหลวงปู่ทวดองค์นั้นแล้วก็กระเป๋าเครื่องรางนี้ ผมก็เลยเออพอเล่ามาถึงนี้ผมนึกได้ว่า เวลาถ้าเวลาคุณจะออกจากบ้านกำลังจะออกจากบ้านไปไหนแล้วคุณเป็นคนที่มีเครื่องรางติดตัวตลอดเวลา ในการเดินทางเนี่ยแล้วเกิดในใจคุณเหมือนกับเหมือนกับเวลาคุณพูดพูดกับตัวเองหรือมีอะไรมาบางอย่างเหมือนกับมาพูด ที่ใกล้ๆหูอย่างเงี้ยบอกเฮ้ยวันเนี้ยมึงมันจะหาเหตุผลนะว่าเฮ้ยมึงควรจะอย่างนั้นอย่างนี้แล้วมึงก็ไม่ต้องใส่ไปแล้วพระหรือเครื่องรางอะไรที่มึงใส่ประจำถอดไว้เถอะหนักเปล่าๆเดี๋ยวก็กลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นให้ระวังให้ดีๆว่ามันอาจจะเกิดอะไรบางอย่างขึ้นเหตุการณ์เนี้ยทำให้ผมแบบ จดจำเลยว่าแบบ เออ ไอเสียงนั้นอ่ะมันทำให้เราไม่มีไม่มี option สำหรับความปลอดภัยที่เราเชื่อถือนะ มันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์นี้อันนี้ความเชื่อของผมและเดี๋ยวภาคสองผมจะมาเล่าเรื่องที่เด็ดของผมอีกนะว่าในเวลาที่ผมเกิดไหล่หักเนี่ย ในช่วงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ผมตามไปพิสูจน์รายละเอียดเหตุการณ์ที่มันลึกลับ ที่ผมอยากจะเล่าให้ฟัง อันนี้ไว้เผื่อเป็น เป็นอะไรอ่ะเป็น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 ตัวอย่าง ให้ทุกคนที่ที่สนใจในเรื่องแบบนี้แล้วก็ได้ได้พึงระมัดระวังตัวหากเกิดมีเสียงอะไรแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่งอาจจะมีเสียงอะไรแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณแล้วคุณ เผื่อได้ดูคลิปนี้แล้วอาจจะนึกถึงผมครั้งนี้ด้วย พูดผิดเลยเนี่ย <laughs> แล้วก็เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องตอนผมไหล่หัก ว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงแล้วก็มันมีไคลแม็กซ์ยังไงแล้วมันมีหลักฐานยืนยันด้วยว่าสาเหตุ ที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา เดี๋ยวเล่าให้ฟังถ้ามีโอกาส เจอกันยาววันนี้ยาว <laughs> อ๋อลืมใส่แว่นสายตาเลยเนี่ย